ลงไประดับหนึ่งนะคะพี่
ครับผม
แล้วมันก็สุดท้ายมันก็เลยคิดว่าระหว่างท่อที่จะตั้งแต่จากบ่อออกไป
จากตรงนี้ออกมาตรงนี้
ตั้งแต่จากบ่อดักไปท่อข้างนอกอาจจะตัน
อ๋อออกข้างนอก
แต่ตรงเนี้ยหนูคลีนแล้วแล้วก็แต่ว่า
แต่ว่ามันก็คือ
ท่อใต้ดินตรงฝั่งเนี้ย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ฮะก็คือมันตอนนี้เท่ากับว่ามันจะมีอยู่2ส่วนก็คือส่วนแรกจากอ่างล้างจานออกไปที่บ่อดักไขมัน
อาตันเหมือนกันหรือเปล่า ใช่
ส่วนที่2คือตัวบ่อดักไขมันเองส่วนที่3ก็คือจากบ่อดักไขมันออกไปหาท่อเมน นี่คือ 3ส่วน
อืม อืม
ของท่อของอ่างล้างจานนะครับนี่คือ
ค่ะ
system ของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอเคตอนนี้เราพบแล้ว1ส่วนเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีของการอ่างที่ตันเนี่ยถ้าไม่ตันที่อ่างเนี่ยโทษนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นล้นที่นี่อย่างเดียวเลย นะแต่ตอนนี้มันตันในเส้นนี้นะอันนี้คือ1เส้น นะครับผมโอเค อันนี้เรามาดูส่วนบ่อดักไขมันไป ถือครับถือแป๊บนึง ได้นะครับ ส่วนบ่อดักไขมันเนี่ยยังไงก็ไม่ลง นะครับน้ำไม่ลงมาถ้าส่วนท่อเมนตัน มันหมายถึงท่อเมนตรงนี้บ่อเนี่ยน้ำจะล้นขึ้นมาเยอะซึ่งตอนแรกอาจจะล้น
มีแต่ไขมัน
มีแต่ไขมันล้นขึ้นมาก็โอเคคือไขมันล้นขึ้นมาก็คือท่อเมนเส้นนี้ตันแน่นอน นะครับแต่ตอนนี้ในเส้นพอไขมันดันอยู่ในเต็มท่อเนี่ยมันก็จะดันอยู่ในเส้นท่อตรงนั้น
อืม
นะครับผมงานตรงนี้ก็คือถังดักไขมันเนี่ย เราตักออกไปจริงแต่ยังไม่หมด และยังไม่รู้ด้วยว่าก้นถังตัวนี้จะมีพวกปูนพวกทรายอะไรอยู่ในก้นถังหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานตรงนี้ก็คืองานล้างทำความสะอาดบ่อดักไขมัน1เคลียร์ท่อออก2เคลียร์ท่อนี้ออก3นี่คือ1ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทั่วตัวท่อเมน ทางออกด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมครับโอเคก่อน นะครับบ่อคว่ำบ่อหงายเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ท่อ1ท่อมาจากตัวบ้านคือ1ท่อออกไป2แล้วก็ท่อมาจากถังดักไขมันเป็น3แต่ตอนนี้ท่อจากถังดักไขมันเนี่ยไม่มี เราจะมีท่อออกอยู่ นะครับท่อออกอยู่ด้านนี้โอเค นี่เห็นปะ
อ๋อ
ท่อออกท่อเดียวนะครับซึ่งโอเคเป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีอยู่แค่2ท่อ ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับก็มีท่อมาจากตัวบ้านแล้วก็ออกไปเลยแต่ไอ้ท่อเขาออกตรงนั้น
มันออกไปที่ไหนอะ
นะครับมันไปไหน
ออกไปไหน
ใช่ไหมครับซึ่งในตำแหน่งตรงเนี้ยถ้าขออนุญาตถ่ายถ้าเกิดติดจอเจ้าของบ้านไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะ
ถ้าเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเขาด้วยเวลาเขามีปัญหาเหมือนกับเราใช่ไหมครับซึ่งในตำแหน่งเนี้ยจากระยะตรงเนี้ยนะครับระยะรวมของทางเดินสายเนี่ยประมาณ4เมตร3เมตรเนี่ยตรงนี้3เมตรนะแล้วมาตรงนี้อีก1 4เมตรและ4เมตรในระยะตรงนี้มันควรจะมีถังหรือบ่อ ใช่ไหมครับ อย่างที่แอลนั่งอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยน่าจะเป็นถังแซก
อืม
เนี่ยนี่ตรงนี้ถังแซก
อ๋อฮะ
นะครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้คือถังแซกอ้าวแอลยืนครับสมุดแอลวางอย่างนี้ได้ครับผม
แล้วถ้าอันนี้
อันนั้นเป็นท่อคลีนเอาท์ที่เป็นมาจากถังส้วม
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเป็นเวลาเราเคลียร์เนี่ยจากเข้าบ้าน นะครับเคลียร์ท่อส้วมตันอะไรเงี้ยก็จะเคลียร์จากฝาสีฟ้านี่เข้าบ้านแล้วเคลียร์จากฝาสีฟ้าเนี่ยมาที่นี่ นี่คือคลีนเอาท์นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาดูว่าตรงนี้เป็นยังไง โอเค
ดิน
ดิน
ดินแน่น
ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะ ครับผมสวัสดีครับช่างเอกครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับช่างเอกครับ ไม่รับสาย หรือวางก่อนฮัลโหลครับอ๋อคุณโอ๊ต ไม่ได้ยินคุณโอ๊ต รับไปแล้ว ฮัลโหลคุณโอ๊ตครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมคุณโอ๊ต ผมอยู่งานสำรวจบางเลนครับผม เชิญครับผม อาทิตย์หน้าเหรอครับผมถ้าจะมีปกติตอนแรกผมว่าผมจะไปบ้านคุณป้า
อะไรขึ้นอะ เละไหมคะ
อ๋อโอเคโอเคครับ ปูนอยู่ในท่อ น้ำหางานประปารั่วโอเคครับผม ได้ลองหาเรื่องพวก ครับผม ครับผมครับผม เขาจดมาครับเขาจดมาครับผม อ๋อได้ครับผมได้ครับผม ไม่จริงๆแล้วในส่วนงานของผมไม่จำเป็นต้องคุยกับผมก็ได้เพราะงานของผมมันผ่าน
ท่อหลุดเหรอคะ
ระดับ
อ๋อระดับโอเคนึกว่าท่อหลุด
อ๋อแล้วมีปัญหาเรื่องกลิ่นด้วยไหมครับในบ้าน
ถูกต้องครับผม ระดับที่มันจมน้ำคาอยู่ในระบบเส้นท่อ
อืม
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่อออกเนี่ยผมก็เห็นว่ามันไม่มีปัญหานะแต่ท่อเข้ามันอยู่ไหนซึ่งอาจจะอยู่ลึกโอเคเข้าใจได้อาจจะมองไม่เห็นใช่ต้องมองอย่างนั้น
ก็ยังไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็น จริงๆแล้วมันต้องเห็นแล้วไง
มันลึกไปเบอร์ไหนเนี่ย
ไม่มันเข้ามาลึกไงถังอาจจะกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ข้างในลึกๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นแต่
เพราะว่าถังพวกนี้มันเหมือนมันข้างในมันเป็น โครงอีกใช่ไหมคะ เหมือนมันไม่ได้ทรงตรงอย่างนี้ใช่ไหม
ถังมันเป็นทรงคุก
อ๋อ อ๋อไอ้กลมๆเหมือนลูกบาศก์เออ
อันนี้เราก็มาเช็คอินเอาก่อน พอก่อนแอลหยุดถ่ายก่อนดิ โอ้
เขาไม่ได้มาตรวจว่าเออท่อจริงๆต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ลงลง
เออใช่มันมีท่อตรงนั้นอีก
อ่ะครับ
เป็นท่อขนาด4 นิ้ว นะนี่ข้างล่างมองไปต่ำๆเลยแสงไฟย้อน ต่ำอีกหน่อย นั่นฮะนี่คือท่อที่มาจากถังแซกน่าจะเป็นเส้นนี้เพราะตรงนี้ไม่มีบ่ออะไรแล้ว
อือหือ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เพราะนี้น่าจะเป็นมาจากถังแซกซึ่งเมื่อน้ำล้นจากถังแซกก็จะต้องออกตรงนี้ นะครับ
หนูเห็นแล้วหนูช็อกแทน
มาเข้ามาเลย โอเค
เครื่องฉีดนี่กี่บาร์ครับเนี่ย
ตัวนี้มัน350แต่ผมปรับเอาไว้บ้างละบางทีก็150บ้าง250แล้วแต่งานไง
แรงมากครับ
แรก
มันขึ้นอยู่กับการที่เราต้องทำงานตัวไหนด้วยไงถ้าเป็นท่อเล็กๆเลยพวกนี้ถ้าใส่ได้เยอะๆท่อบ้านเรามันความมาตรฐานมันไม่ได้มี 100% ไง ใส่เยอะๆเข้าไปก็งาม
อ๋อ
ออกมาเหมือนกับพลาสติกโดนเครื่องกลึงตัดอ่ะ
อืม
เห็นขาผมไหมเห็นคลิป ที่ผมไปทำบ้านหนึ่งไหมที่ว่าไอเนี่ยสะบัดหลุดออกมาจากท่อสะบัดโดนขาผมเนี่ยเนี่ยหลังแขนผมเนี่ยเห็นปะเป็นเส้นเลยเนี่ย
อุ้ย
ถอยมาดีกว่า
ไม่
อ่าฮะ
หนูดูไม่ครบทุกคลิป จริงๆเราไปดูคลิปของเราเราดูของเราผ่านตัวคลิปเขาดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกขอเสียงดังแป๊บนึงนะคะ
ดูได้ครับ ไม่กระเด็นหรอกครับถ้าผมกระเด็นผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ดูได้ครับ ชมใกล้ๆได้ เนี่ย
อันนี้คือพ่นน้ำเข้าไปเลยนะ
ยิงครับยิงย้อนกลับออกมา
อย่างนี้คือข้างในตันใช่ไหมครับ
ยังตันอยู่ครับไปไม่ไปต่อเข้าไปแล้วครับแต่ยังไม่ไปต่อ
มันวิ่งไปเองเหรอคะ
ใช่ครับวิ่งไปเองครับ
นี่การทำงานของมันคือมันสั่นสะเทือนเข้าไปข้างใน
เจ็ตครับเป็นจรวดนะครับทำงานเป็นจรวดเลยครับ
อ๋อมันพุ่งเข้าไปเลย
ใช่ครับทำงานพุ่งเข้าไปตัวด้วยตัวมันเองเนี่ย
เขาก็ว่าเห็นคลิปหนึ่งที่เขาแบบแค่ตักเอาปลายแบบปลายไม่เข้าจุดนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปเลย
ตอนนี้คือมั่นใจว่ามีท่อออกแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะมีท่อ
อุ้ยดูพี่ออกมาดิไขมันแถว พี่ที่ตักเขาต้องยาวแบบนี้นะนี่คือยาวระดับน้องเลยนะ
โทษนะครับ เอามาดูนี่ด้วยเอา
สรุป8 9 10เดี๋ยวส่งแบบไป
แล้ว
ไปได้จริงหรือเปล่าลองถามกูดิแพรมันต้องเรียนนะเว้ย
ออกไหมเหรอ
มันขึ้นทั้งวันแล้วไม่แล้วบนถ้ำนะไม่บน
ยัง บ่อนู้น
ยังไม่ได้เปิดบ่อดิไม่เห็น
ตรงนี้ไม่ออก
นี่บ่อดักไขมันเต็มแน่ ท่อตันมาหลายวันเอาแม่วางไม่ได้ไป8 9 10ไปรู้ พี่เดี๋ยวจองตั๋วให้เสร็จ
ออกบ่อนี้ น้ำออกบ่อนี้แต่น่าจะลงถังนี้
อ๋อออกตรงนี้
ไฟมาด้วยเนี่ย
ไม่เคยใส่ครับ
เหรอทำไมกลิ่นเหมือนโซดาไฟเลย
ใส่แต่เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆเกล็ดน้ำยาที่
นั่นน่ะโซดาไฟครับ
โอ้โห จะหนักอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ พลอยยี่ห้อพลอย พลอย ที่ซื้อมาคืออะไรนะเกล็ดอ่ะ
เออ
มิสเตอร์มัสเซิล
ฟาเซน
ใช่ครับ
ใช่
โซดาไฟครับนั่นน่ะพวกโซดาไฟทั้งหมดเลยครับ
เอ้าจริงดิ
ใช่ครับ
ว้าย
ไม่ละครับเขาก็ทำมาโซดาไฟหมดแล้วครับไม่มีอะไรที่มัน
ก็ว่าอยู่พอมันโดนน้ำสักพักหนึ่งอะพี่มันฟู่เลย
ใช่ครับผมเป็นโซดาไฟกับผสมกับไอ้พวก
นั่นคือไม่ดีใช่ไหม
มันใช้ได้อยู่ครับแต่ว่ามันต้อง
แต่มันแรงไป
อุ้ยนี่มันกระเศษกระดาษทราย เศษไอ้นั่นใช่ไหมกระดาษขัดใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้มาจากบ้านลูกค้าเขาอีกหลังนะครับ
อ๋อตกใจว่ามาจากของเรา
ไม่ใช่เศษกระดาษขัดครับแต่เป็นถุงปูนครับ
เตรียมจะถ่ายรูปด่าผู้รับเหมาเลย
ปูน
ก็ถุงปูนเนี่ยที่อุดอยู่ปากท่ออีกฝั่ง
เอาเหรอ
อุดท่อใช่ไหมครับ
ฮัลโหลแพร
แล้วก็ปูนเทอัดไว้
เออไปได้ใช่ไหมก็บอกแม่ว่าไปได้ ว่าได้จองตั๋ว
นี่ที่เจอทางออกเนี่ยเจอทางออกแล้วเนี่ย ทางออกอยู่นี่
อาทิตย์หน้า
ทางนี้คือทางออก แต่ทางออกมันไปอยู่ไหนล่ะ เออ
ถึง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพอก่อน
ทำไมแล้วอ่ะ ทำไมแล้วอ่ะ มันออกท่อนี้เหรอ
ออกไหม
ออกค่ะ
ออกจะบ่อดักไขมันมาออกนี่เฉยเลย
เอ้าอหย่างวะ
ออกค่ะ
อย่างนี้กลิ่นมันก็ย้อนขึ้นบ้านเลยครับ
กลิ่นก็ย้อนขึ้นบ้านอ่ะดิ
พูดเลยเอ๋ พี่มาดู
เมื่อกี้พี่เขาเพิ่งพูดอยู่ว่าอันนี้จะเป็นบ่อจากในห้องน้ำออกมา หรือว่าที่ห้องน้ำมันเหม็นข้างล่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
ไขมันใช่ไหม
ไขมันหรือเปล่า
ไม่มีใครอยู่ในบ้านใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะพี่
เนี่ยพอผมดึงปั๊บมันก็จะยุบตัว ผมดึงยุบตัวไหม
อ่าฮะ
ยุบตัวตามจังหวะที่ผมดึง
ใช่ใช่ยุบไปนิดหนึ่งอะ
เนี่ย
อหย่างวะ
อะไรของมันวะ หรือมีคนแอบอยู่ในบ้าน
ไม่มีพ่อแม่ไปหมดแล้ว
เราไปฟังในห้องน้ำในบ้านดิครับ
มันเข้าเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมล็อกเนี่ย
มันไม่ได้เปิด
เอาเหรอ
ต้องฟังเสียง
ฟังเสียงที่พื้นฟอร์เดนนะฟังเสียงซ่าๆเลยครับดูดิครับว่า
พูดแล้วไอ้เอ๋พูดเลย
ไหน
เนี่ยพูดเลย
เออ
โทษนะคะมีเสียงดังตรงเนี้ย
ใช่ เอาไปต่อท่อออกจอยร่วมกับท่อของฟอร์เดนห้องน้ำ
จอย
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าทำไปนานๆก็คือไขมันจะย้อนขึ้นชักโครก
ก็ ที่ฟอร์เดนห้องน้ำหรือชักโครกห้องน้ำแล้วแต่มันไปต่อท่อไหนแค่นั้นเอง
แต่นี่เหมือนเสียงมันออกมาจากท่อชักโครก
ถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องไปเปลี่ยน
ฟอร์เดนท่อน้ำทิ้งฟอร์เดน
ท่อน้ำทิ้งเหรอ
ถ้าอย่างนี้หนูก็ต้องเท่ากับว่าต้องรื้อระบบท่อน้ำ
จริงๆแล้วอ่ะ ไม่จำเป็น เราแค่บำรุงรักษาอย่าให้มันต่ำกว่าก็ได้แล้วครับ
หนูต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่หมายถึงว่าเคลียร์
พอเรารู้แล้วว่าอะไรมันคืออะไรเราเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่
แต่แบบนี้มันคือผิดใช่ไหมจริงๆมันถูกหลัก
คุณรับผิดชอบ
แรงมาก
ใช่ไหมแอ๋ว
มันเถอะช็อกเลย
อ๋อปัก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 
ออก พูดเลย
แต่มันไอ้น้ำดำๆยังออกมาไม่หมดแอ๋ว
จริงๆบ่อดักไขมันมันควรจะไปที่บ่อแบบนี้ก็คือต้องได้ยินในห้องน้ำ
แต่ว่าค่ะถ้าอย่างเงี้ย ที่เป็นโซดาไฟเกล็ดอย่างเงี้ยมันไม่ควรใช้
เพราะมันผสมผสมไม่ใช้ โซดาไฟน้ำ
โซดาไฟน้ำ
ที่มันเป็นน้ำมาแล้ว
ก็ทำเกล็ดแล้วแบบว่าน่าใช้
ออกพูดเลย
ก็เอาเกล็ดมาเนี่ยผสมน้ำ
ในห้องน้ำน่าใช้
ซื้อเกล็ดมาเนี่ยเป็นถุงกิโลหนึ่งโซดาไฟไปร้านก่อสร้างเลยโซดาไฟหนึ่ง
เลยแบบเป็นหน้าเลยอะ
โอเค ทางออกผ่าน ยิ่งคุณใช้โซดาไฟนะครับมันจะออกมาเป็นแบบเมือกๆเลยครับ
เมื่อ
นี่ใช่ครับผมนี่ครับ
โซดาไฟ
เนี่ยครับ ก็คือใช้น้ำยานั่นแหละครับละลายแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แบบนี้เราต้องคอยตักทุกๆกี่เดือนนี้ใช่ไหม
ทุกเดือน
ตักไขมันทุกๆตักไขมันเหรอทุกๆ3 เดือน เอาตะกร้าออกเนี่ยทุกๆเดือนตะกร้าจะมีตะกร้ารับน้ำ
ถ้าไอ้น้ำยาแบบน้ำยาขจัดคราบไขมันแบบเนี้ยได้คือไม่ work ใช่ไหมคะเนี่ยหนูซื้อมาแล้วผลก็ไม่
ผมแนะนำให้คุณทำความสะอาดดีกว่าคุณมาแก้กันที่ปลายเหตุ
ครับ
อย่างเงี้ยคือ
ไม่ต้องไปใช้มันหรอกครับเปลืองตังค์เปล่า
เปลืองเงินเปล่าๆใช่
คุณขยันดีกว่าครับ
เพราะหนูเคยใช้ไม่เห็นได้ผลอะไรเลย
ตักเองดีกว่า
ขยันดีกว่าครับผม ปล่อยพืช เห็นไหม โอเคพอก่อน พอก่อน
ที่อยู่ในพุงเลย
อืม
โอ้
เนี่ยของที่อยู่ในเส้นท่อก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ย
เทไปเลย
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
พอก่อน ได้ย่างอยู่ ยังได้อยู่
แต่มันก็ถือว่าช้าอยู่นะ
ครับ
ท่อบันไดคืออะไร ไม่เกี่ยวกับข้างบนปากท่อนั้นไม่ได้เกี่ยวกันเลย
หินครับหินที่อยู่ในถังผมเอาขึ้นมาครับ
รู้อย่าง
ละ
ปูนนะครับปูนเศษปูน
อย่าง ทุกอย่างจริง
ให้ผมปิดน้ำไปแทงก่อนนะครับ
ปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับ
อันนี้ ซิงค์ใหม่ดีมาก
ๆใช่ เหมือนมันดูดแบบรวบเลยอะ
แต่มันระบายไม่ทันเลย
เหมือนตอนแรกที่ซื้อบ้านใหม่ๆอะอย่างเงี้ยเลยตอนนี้คงแบบนี้เลย
เดี๋ยวอีก3 ปีก็เรียกพี่ออกมา
พี่คะไปอีกแล้วค่ะ
ถ้าผมยังไม่ตายนะเรียกโทรมาที่เบอร์ผมครับถ้าลูกผมเขาทำงานต่อก็โทรเข้ามาได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวให้เวลาเขาคิดสักนิดนึง ต้องผมตายก่อนเดี๋ยวพ่อแม่เขาตายก่อน แล้ว
เหมือนพี่น้องทำไว้ให้ ไม่ช่วยกันดูแล อุ้ยแต่น้ำใสเลยนะ
ดีขึ้น ยังไม่ใสเท่าไหร่
ตัดจากตอนแรกที่พี่เขาพวดออกมาโอ้โหสี
ยังไม่ใสเท่าไหร่
ก้อน
เหลืองน้ำตาล
อืม
เหมือนพี่เขานะ
เชิญครับ
ก่อนเขา
อ่ะโอเค อ้าว ครับผมเรียบร้อยแล้วพอแล้วเสร็จแล้วยกขึ้นมา โอเคครับแม่ตากล้องนะให้อภัยตากล้องนะครับผมอ้าวเสียงชัดๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าเราเสียงไม่ได้ยินครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้วันนี้เราก็อยู่งานที่2นะครับบางเลนนะครับใกล้ๆกับที่เราไปคลิปเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปตามมาที่ว่าปูนอยู่ในท่อน้องผู้ชายหล่อๆที่ถอดเสื้อนะครับไปตามมาดูครับแต่อยู่ข้างหลังหมู่บ้านกันเลยนะครับครับพบกันใหม่ครับงานหน้าครับอย่าลืมดูแล บ้านของตัวท่านเองนะครับวันนี้ก็เจอแต่เคสที่แบบหนักๆสาหัสสากรรจ์แทบน้ำตาไหลทั้งนั้นเลยโอเคครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ วันนี้ที่นี่โอเค